กราบสวัสดีทีมงานรถไถซิ่งทั้งหลายครับ วันนี้เราจะมาแต่งใบดัน L5018 SP ก่อนหน้านี้แต่งไปแล้ว รอบหนึ่ง ฤดูการทำนาปีที่แล้ว โดยการใส่เหล็กขนาด 3 หุนครับ รองเข้าไปใต้ ใบมีดนั่นเองครับ หลังจากนั้นก็ใช้งานมามันม้วนดินดีอยู่ แต่ว่าอยากให้มันดีขึ้นกว่านี้ อยากให้ผานเงาขึ้นกว่านี้ เราจะมาตัดใบมีดออกครับ ตัดส่วนบนนะส่วนบนมันเลยขึ้นมานิดหน่อยครับ เราก็ตัดออกครับ เจียโดยการใช้ใบตัดขนาด 4 นิ้วแบบบาง หนา 1 มิล หลังจากนั้นก็เจียเก็บรายละเอียดครับ ผม ลืมบอกว่าผมใช้ แก๊สในการตัดด้วยครับ เพื่อให้มันเร็วเนาะใช้ใบไอ้ตัวนั้นตัดโอ้ช้ามากครับ แล้วก็นำมาประกอบเพื่อที่จะเอาไปทดลองวันนี้เสร็จค่ำนิดนึงครับ พอดีทำประมาณ4 โมงกว่าจะ5 โมงแล้ว เป็นช่วงหน้าหนาวด้วยค่ำเร็วด้วยครับ ใส่สกี สกีผมเนี่ย ผมถอดแหวนออก1ตัวแต่ละข้างเนี่ยเนาะ โดยปกติเนี่ยมาที่ศูนย์ มันมีแหวนรองสกี3ตัว เราถอดออก1ตัวใช้2ตัว ขันน็อตล็อกให้แน่นครับ หลังจากนั้นเราก็มาเจียเก็บรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งครับ เพื่อที่จะให้ใบมีดเนี่ยมีความเสมอกันกับเสื้อใบมีดครับ เจียใช้หินเจียในการเจีย ค่อยๆเจียแล้วก็ลูบดูไปด้วยนะ ให้มันเสมอกันเลยครับ ดินมันจะได้ม้วนสวยๆท่านผู้ชมเห็นไหมไอตัวสีส้มน่ะที่อยู่บนใบมีดน่ะ แต่ก่อนเนาะเรารองเฉพาะเหล็ก3หุนไม่ได้ตัดใบมีดออก เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาดินมันขึ้นมาเนี่ยมันก็จะกระโดดข้ามนะครับ กระโดดข้าม แล้วก็ไป ขึ้นด้านบนเลยทำให้ สีตรงบริเวณด้านใต้อ่ะ มันมีสีมันไม่ถลอกอ่ะมันไม่โดนดินอ่ะ หลังจากที่เราเจียปรับแต่งเสร็จครับเรามาดูรูปทรงของตัวใบมีดใบด้านหน้ากันหน่อยว่ามันเป็นยังไง เวลาเราเอามือลูบแล้วเนี่ยมันจะเสมอกันเลย แล้วทีนี้เนี่ยเวลาเอาไปใช้งานเนี่ยดินแบบโค่นม้วนน่ะ เดี๋ยวผมจะเอา ดินนะดินมาโรยที่บริเวณใบด้านหน้าให้ดูว่าการไหลของดินเนี่ยมันจะเป็นยังไง นะครับมันจะไหลแบบ smooth เลยครับเพื่อนๆไหลลงแบบ smooth เลยเห็นไหมโค้งเงาสวยงามครับ แบบนี้ต้องแบบนี้ครับ เวลาไปดันเนี่ยมันถึงจะม้วนครับเรามาดูมุมนี้บ้างครับ มุมนี้เดี๋ยวจะเอาดินมา โรยให้เพื่อนๆได้ดูอีกครั้งหนึ่งครับ เห็นไหม ดินมันจะลงแบบโอ้โห ดีมากครับ ดีมากไม่เป็นพักด้วยครับ ต้องไหลลงแบบนี้นะ ถ้าไหลแบบนี้เนี่ยโอ้โห ดินเนี่ย เวลาไปดันไม่ต้องพูดถึงเลยครับ ม้วนดีแน่นอนครับ ม้วนดีแน่นอน เดี๋ยวจะพาไปชมที่หน้างานนะครับ เวลาเอาไปดันนะลุยงานจริง มาแล้วครับ สับครั้งแรกครับ เปิดหน้าดินครับ ครั้งแรก โอ้โห เนี่ยครับ มันต้องแบบนี้นะครับ มันต้องม้วนแบบนี้ครับเพื่อนๆนะ เดี๋ยวจะเอามาหลายๆช็อตครับ มาอีกครั้งหนึ่งครับ ไปแล้วครับ โอ้โห สุดยอดครับ <laughs> เนี่ยมันต้องแบบนี้ครับ สิ่งที่ผมต้องการเนี่ยมันต้อง โอ้โห มันจะเบารถมากนะ นี่ L5018 SP ตัวแรงของเราเป็นรถเดิม สปริงไม่ได้แต่งนะครับ เวทก็ไม่ได้ใส่นะ ขนาดเวทไม่ได้ใส่เนี่ยยังดันดีขนาดนี้ คิดดูดิโอ้ถ้าใส่เวทเนี่ยมันจะนิ่มนวลขนาดไหนอ่ะ ไปดูการม้วนดินครับ โอ้ถ้าออกงานดันบ่อยๆนี่นะใบผาดไม่ต้องพูดถึงเลยเงาวับเลยทีเนี้ย ใครที่กำลังอยากทำอยู่ก็เอาไปลองทำได้ครับ ลองเหล็ก3 หุนหรือ4 หุนก็ได้ หลังจากนั้นก็เจีย ตัวใบมีดเนี่ยให้มันเสมอกับเสื้อใบมีด เพื่อที่จะให้ดินมันม้วนดีแบบนี้ครับ นี่เป็นไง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 อุ้ยว่าแม่นรถเกรดเดอร์พุ่นนะพุ่นนะ โอ้โหสุดยอดครับ อันนี้ไปลองที่ อยู่ที่นานะพื้นที่นา ดินก็กำลังดีอ่ะไม่ถือว่าแข็งครับ ดินก็มีความชุ่มชื่นอยู่นะ เนี่ยเป็นไงการโค้งดินโอ้สวยงามมากครับ ดูอีกครั้งหนึ่งครับ สับไปโอ้โห เอ้ยเอ้ย แบบนี้แหละที่ต้องการครับ นี่ฮะ เรื่องการม้วนเนี่ยโอ้โหสุดยอดมาก ทีเด็ดเลย ไปครับ ใครที่กำลังอยากทำนะ ก็ลองทำดูครับ ลองทำดู ผมว่าดันดีกว่าเดิมอะดันดีกว่าใบเดิมที่มันมากับรถอะเยอะเลย เบารถด้วยครับแบบนี้นะ สำหรับคลิปนี้หากมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วย แล้วเจอกันใหม่ใน EP ต่อไปกับทีมงานรถไถซิ่ง เดี๋ยวจะหาคอนเทนต์มาให้เพื่อนๆเรื่อยๆครับกับรถไถอ่ะมีคอนเทนต์ตั้งเยอะครับ มีเวลาก็จะถ่ายลงให้เรื่อยๆนะครับ เป็นไดบาดโทมาฐาน ด้วยการขนาดเบิ่งนี่ ช็อตนี้ช็อตนี้เพิ่นนะเป็นได ดินม่วนดีบ่ นี่